สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าไผ่ยืนยัน 13 สส ไม่ใช่ต้นเหตุทำพลังประชารัฐแตก ย้ำรอจังหวะก่อน หวนซบ บิ๊กป้อม นายไผ่ลิง สสกำแพงเพชร พรรคเศรษฐกิจไทย กล่าวถึงท่าทีทางการเมืองของ 13 สส พรรคเศรษฐกิจไทย ที่จะทำงานอยู่กับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐว่า ขณะนี้กำลังให้ทีมกฎหมายพิจารณาว่าจะต้องทำอย่างไร นายไผ่กล่าวต่ออีกว่า หากรอยุบสภาก็อาจจะทำให้ย้ายสังกัดไม่ทันตามกรอบเวลาในเงื่อนไขลงสมัครรับเลือกตั้ง ในการเข้าสังกัดเป็นสมาชิกพรรคการเมืองที่จะลงรับเลือกตั้ง เนื่องจากกระบวนการทุกอย่างมีนัยยะทางกฎหมาย แต่เรามีธงในใจอยู่แล้วว่าจะอยู่กับพลเอกประวิตรไม่รอยุบสภา และกำลังพิจารณาแนวทางว่าไปร่วมงานได้เลย จะผิดกฎหมายหรือเปล่า จะกลายเป็นคนนอกพรรคไปยุ่งกับพรรคหรือไม่ เมื่อถามถึงกระแสข่าวว่าหากกลุ่มสสเศรษฐกิจไทยกลับไปพรรคพลังประชารัฐจะทำให้คนในพรรคนั้นแตกแยก หนีออกจากพรรคนายไผ่ลิงกล่าวว่าส่วนตัวได้ติดตามกระแสข่าวและเชื่อว่าไม่ได้เป็นเช่นนั้น เพราะยังไม่มีใครออกมาพูดว่าจะออกจากพรรคนายไผ่ยังกล่าวอีกว่าอย่างไรก็ตามทุกอย่างและการทำงานในพรรคพลังประชารัฐอยู่ที่พลเอกประวิตรในฐานะหัวหน้าพรรคไม่ว่าจะเป็นการนำพรรคซึ่งไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนในพรรคนั้นรักกันทั้งหมด เพราะทุกอย่างนั้นเป็นไปตามหลักประชาธิปไตยสามารถเห็นต่างได้ ไม่จำเป็นต้องเห็นตรงกันทั้งหมด ความคืบหน้าล่าสุดด่วนชัยวุฒิยื่นลาออกสสพลังประชารัฐลูกชายบุญทรงส้มหล่นได้ขึ้นปาร์ตี้ลิสต์แทน ผู้สื่อข่าวรายงานจากรัฐสภา นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้ยื่นหนังสือลาออกต่อระบบสารบัญสภาผู้แทนราษฎรเพื่อแจ้งความประสงค์ขอลาออกจากการเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐโดยไม่มีการแจ้งเหตุผลใดๆกับทางรัฐสภาทั้งนี้การลาออกดังกล่าวมีผลในวันที่ 25 พฤศจิกายนส่งผลให้นายเดชณัฐวิทย์ เตริยาภิรมย์ลูกชายของนายบุญทรงเตริยาภิรมย์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งอยู่ลำดับที่ 28 ของพรรคพลังประชารัฐขยับขึ้นมาดำรงตำแหน่งสสแทนอย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าก่อนหน้านี้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้ออกมามอบหมายให้นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์เป็นผู้ดูแลสสเชียงใหม่ซึ่งนายเดชณัฐวิทย์เป็นว่าที่ผู้สมัครสสเขต 5 จังหวัดเชียงใหม่ที่จะสู้ศึกเลือกตั้งในครั้งหน้าและในวันนั้นนายชัยวุฒิได้รับปากว่าช่วงปลายของอายุรัฐบาลจะลาออกจากสสเพื่อให้นายเดชณัฐวิทย์ขึ้นมาทำหน้าที่แทน ความคืบหน้าสภาหวิดล่มฝ่ายค้านชงญัตติด่วนรฟฟ.เจอภูมิใจไทยตัดเกมนับองค์เพื่อไทยลุกสู้เดือด 12:35 น.ที่รัฐสภาในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีนายสุภชัยโพสุรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2ทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมภายหลังพิจารณาวาระกระทู้ถามสดด้วยวาจาเสร็จสิ้นกำลังเข้าสู่การพิจารณารับทราบ รายงานผลการปฏิบัติงานของกสทช.ประจำปี 2564 ซึ่งค้างการประชุมมาตั้งแต่วันที่ 26 พฤษภาคม 2565 แต่นายสุรเชษฐ์ ประวีณวงศ์วุฒิ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเสนอญัตติด่วนด้วยวาจาเรื่องขอให้สภาลงมติเพื่อส่งความคิดเห็นและข้อเสนอแนะสำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม เพื่อให้คณะรัฐมนตรีดำเนินการเพราะเรื่องนี้ ผ่านกระบวนการคัดเลือกจบแล้วและกำลังรอเข้าสู่ครม.หากปล่อยเข้าครม.ทั้งที่ ยังมีปัญหาคาราคาซังหากครม.อนุมัติจะผูกพันอนาคตอย่างน้อย 35 ปีถือเป็นเรื่องที่มีผลกระทบต่อประชาชน ปรากฏว่าสสพรรคภูมิใจไทยทั้งนายภราดร ปริศนานันทกุลสสอ่างทองพรรคภูมิใจไทยและนายสุภชัยใจสมุทรสสบัญชีรายชื่อเห็นว่า ไม่ควรอนุญาตให้เสนอยติเพราะเป็นการอภิปรายลึกและกระทบบุคคลภายนอก อีกทั้งเรื่องนี้อยู่ในกระบวนการพิจารณาของศาลหากให้อภิปรายถือเป็นการก้าวล่วงหรือไม่จึงไม่เห็นด้วยกับญัตติด่วน ที่สำคัญกับตัวแทนของกสทช.มารอชี้แจงรายงานแล้วและคิดว่าหลายคนน่าจะสอบถามเรื่องของลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลกจึงขอให้พิจารณาไปตามระเบียบวาระทั้งนี้นายสุภชัยโพสุรองประธานสภาชี้แจงว่านายสุรเชษฐ์ไม่ได้เสนอเลื่อนแต่เป็นการเสนอญัตติด่วนด้วยวาจาปรากฏว่าสสพรรคเพื่อไทยทั้งนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยและนายจิรายุห่วงทรัพย์สสกรุงเทพพรรคเพื่อไทยไม่เห็นด้วยกับการพิจารณาเป็นไปตามระเบียบวาระอยากให้พิจารณาญัตติด่วน ดังนั้นหากพรรคภูมิใจไทยไม่เห็นด้วยควรจะอภิปรายถึงเหตุผล แต่เมื่อนายสุภชัยจะเปิดโอกาสให้ผู้สนับสนุนทั้งสองฝ่ายได้อภิปรายทำให้นายภราดรประท้วงว่าประธานวินิจฉัยแบบนี้ไม่ได้เพราะผู้เสนอยติ ได้อภิปรายเหตุผลไปแล้วตามธรรมเนียมปฏิบัติต้องลงมติให้เรียบร้อยว่าจะพิจารณายติด่วนหรือพิจารณาตามระเบียบวาระ แล้วค่อยมาอภิปรายกัน แต่นายสุภชัยยังยืนยันให้ผู้เสนอยติทั้งสองฝ่ายอภิปรายทำให้นายภราดรไม่พอใจและเสนอให้นับองค์ประชุมทำให้นายจิรายุสวนขึ้นว่าหากนับองค์ประชุม เดี๋ยวสภาก็ล่มอีกอุตส่าห์มาตั้งแต่เช้าถ้าอย่างนั้นไม่ต้องนับเสนอปิดประชุมเลย อาการอย่างนี้คือกลัวแต่ถ้าจะนับก็นับแบบขานชื่อ อย่างไรก็ตาม ทั้งสองฝ่ายยังคงถกเถียงเรื่องขององค์ประชุม โดยนายจุลพันธ์กล่าวว่าไม่ติดใจที่จะนับองค์ประชุมแต่อยากให้ประธานและฝ่ายเลขาใช้มาตรฐานเดียวกันกับการประชุมสภาเมื่อ 23 พฤศจิกายนโดยเอาชื่อเอาพรรคไปประกาศ อย่าเลือกปฏิบัติเฉพาะที่ฝ่ายตัวเองได้ประโยชน์ต้องเอาชื่อไปประกาศว่ามันล่มเพราะใครทะลุฟ้าชูรูปหลาขึงป้ายหน้าวัดปทุมจี้เปิดโปงสลายการชุมนุมอุกอาจเยาวชนหญิงอ้างถูกลากเข้าดง เมื่อเวลา 15 นาฬิกาที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติถนนพระราม 1 กลุ่มทะลุฟ้านัดหมายชุมนุมเพื่อเรียกร้องต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติจากกรณีการสลายการชุมนุมกลุ่มราษฎรหยุดเอเปก 2022 ที่บริเวณถนนดินสอเขตพระนครโดยมีข้อเรียกร้องคือ 1. สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องออกมาแสดงการยอมรับผิดและออกมาขอโทษกับกรณีที่เกิดขึ้นในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2. ออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นชดใช้ค่าเสียหาย ข้อที่ 3 รับประกันว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ตำรวจใช้ความรุนแรงกับประชาชนอีก โดยอย่างน้อยต้องมีการเปิดเผยรายชื่อของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานครั้งต่อไป บรรยากาศเวลา 13:30 น.บริเวณภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเริ่มมีการจัดเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนจำนวนมากรวมถึงรถน้ำแรงดันสูง 2 คันและรถขยายเสียง 1 คันก่อนเริ่มกระจายกำลังประจำจุดต่างๆรวมถึงหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ บรรยากาศเวลา 15 นาฬิกากลุ่มทะลุฟ้าได้ยืนถือป้ายผ้าที่เขียนข้อความเรียกร้องทั้ง 3 ข้อบริเวณหน้าวัดปทุมวนาราม พร้อมกล่าวผ่านโทรโข่งว่าผู้ชุมนุมถูกปิดกั้นไม่ให้เดินขบวนกระทั่งมีการสลายการชุมนุมมีผู้คนถูกทุบตีบางคนถูกดำเนินคดีและถูกยิงเข้าที่ดวงตาพวกเราต้องการขอคำตอบเพื่อเปิดโปงความจริงจากการกระทำการสลายการชุมนุมในวันที่ 18 พฤศจิกายน พวกเราต้องการความเป็นจริงและต้องการข้อเท็จจริงให้ประชาชนได้รับรู้ข่าวสารทั้งนี้สมาชิกคนอื่นๆได้แขวนภาพการสลายการชุมนุมจากเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้ที่คอจากนั้นผู้ชุมนุมนำป้ายผ้า3ข้อเรียกร้องมาผูกไว้กับต้นไม้และเสาไฟต่อมาเวลา 15:29 น.เยาวชนหญิงรายหนึ่งออกมาเล่าว่าเมื่อ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมาตนได้ถูกคอฟอลากเข้าไปในดงเจ้าหน้าที่ตำรวจและทำร้ายร่างกายโดยมีคอฟอนายหนึ่งกล่าวว่าไม่ทำร้ายผู้หญิงแต่มีคอฟออีกนายหนึ่งพูดขึ้นมาว่าถ้าทำร้ายไม่ได้ก็ข่มขืนเลยสิวะ เยาวชนหญิงรายดังกล่าวพร้อมเผยด้วยว่าตนเองไม่ได้เจ็บแค่กายแต่เจ็บใจด้วย